ค่ะ
ปีที่แล้วเป็นไงบ้างคะขายเป็นไงบ้าง
พี่ขายก็
ไม่พอใช่ไหม <laughs> ไม่พอ
ไม่พอค่ะ ส่วนมากพี่ไม่ได้ขายตาม ตามหน้าสวนนะ พี่จะขายออนไลน์เยอะกว่า
ค่ะ
หน้าสวนไม่
นะคะ
ไม่ได้ walk in เข้ามาเลย คือพี่มีเพจ พี่จะขายตามเพจเลย ก็ไม่พอส่ง <chuckles>
ค่ะ ไม่พอส่ง
อันนี้จองพี่มาเยอะแล้ว
พี่ทับทิมขายได้เท่าไหร่คะปีที่แล้ว
พี่ขายโลหกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
พี่ไม่ลด แล้วส่งพี่ก็มีค่าส่งอีกต่างหาก
ไม่ลด
หน้าสวนพี่ก็ส่งหกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
พี่ไม่ลด <chuckles>
ไม่ลดนะคะไม่ลดไม่ลดราคาสวัสดีค่ะ
ไม่ลด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทับทิมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เราพามาพบกับสมาชิกของเอ็ดวูดนะคะ แล้วก็เป็นเกษตรกรตัวจริงที่เริ่มทำอินทผลัมมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ให้ผลผลิตแล้วด้วยนะคะมารู้จักกับพี่ทับทิมกันค่ะ พี่ทับทิมสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่พี่ทับทิมช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ทับทิมเศรษโถค่ะ สวนอินทผลัมกลางเมือง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
นะคะก็พี่จำได้ไหมคะว่าปลูกครั้งแรกเมื่อปีไหน
วันที่หนึ่ง วันที่สิบธันวา พศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ
สิบธันวา ปีปีหกศูนย์
หกศูนย์
ปีหกศูนย์เก็บผลผลิตกี่ครั้งแล้วคะ
สามครั้งแล้ว
สามครั้งแล้วนะคะแล้วก็สวนนี้นะคะมีความพิเศษคือลงปลูกแค่หนึ่งปีกับอีกสองเดือนนะคะหนึ่งปีกับอีกสองเดือนเท่านั้นนะคะเก่งกว่าอาจารย์อีกนะคะของอีทลงปลูกหนึ่งปีเจ็ดเดือนให้ผลผลิตในสมัยนู้นรุ่นนู้นนะถือว่าเร็วแล้วนะคะเจอปราบเซียนเลยนะคะหนึ่งปีสองเดือนเท่านั้นทีนี้อยากทราบเทคนิคว่าพี่เขาดูแลยังไงนะคะหลักการก็คือพี่ก็เตรียมหลุมหนึ่งปีเหมือนกันนะคะเตรียมหลุมหนึ่งปีแล้วก็อนุบาลต้นกล้าหนึ่งปีแต่พอมาถึงมือพี่เขาแล้วเนี่ยพี่เขาดูแลยังไง
สองเดือน หนึ่งปีค่ะ พี่ลงหลุมใช่ไหม แล้วพี่ก็รดน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เช้าเย็น
รดน้ำเช้าเย็นค่ะ
เช้าเย็น พี่บำรุงคือพี่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของคุณอีท
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ฉีดพ่นน้ำหมัก
ต้นน้ำหมัก
สูตร สูตรเฉพาะสวนพี่เอง พี่หมักเอง
ค่ะ หมักเองทำเองนะคะ
ใช่ค่ะพ่นทุกวันพุธ
ค่ะ
ทุกสัปดาห์
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็มีจุดที่แตกต่างจากอีทก็คือน้ำหมักนอกนั้นก็คือใช้ปุ๋ยตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นน้ำหมักนี่เป็นสูตรของพี่เขาเองนะคะอีทไม่มีความรู้เรื่องน้ำหมัก <laughs> ไม่ใช่ป้าเชงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะสูตรพี่ทับทิมนะคะ ทีนี้ จากจุดตรงนี้นะคะ มาดูต้นกันนะคะต้นใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์มากและที่สำคัญรสชาติดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วเป็นไงบ้างคะขายเป็นไงบ้าง
พี่ขายก็
ไม่พอใช่ไหม
ไม่พอค่ะ
<laughs> ไม่พอ
ส่วนมากพี่ไม่ได้ขายตาม ตามหน้าสวนนะ พี่จะขายออนไลน์เยอะกว่า
ค่ะ
หน้าสวนไม่
นะคะ
ไม่ได้ walk in เข้ามาเลย คือพี่มีเพจ พี่จะขายตามเพจเลย ก็ไม่พอส่ง <chuckles>
ค่ะ ไม่พอส่ง
อันนี้จองพี่มาเยอะแล้ว
นะคะเนี่ย
จองมีแต่ลูกค้าคนเดิมที่เขาจอง เขา เขาจะโอนเงินให้พี่ก่อน
ค่ะพี่ทับทิมขายได้เท่าไหร่คะปีที่แล้ว
พี่ขายโล หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
พี่ไม่ลด แล้วส่งพี่ก็มีค่าส่งอีกต่างหาก
ไม่ลด
หน้าสวนพี่ก็ส่ง หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
พี่ไม่ลด <chuckles>
ไม่ลดนะคะไม่ลดไม่ลดราคาคือหน้าสวนพี่ทับทิมก็ไม่ลดนะคะขายส่งก็ไม่ลดก็คือหกร้อยห้าสิบจริงๆมันสมควรอยู่ราคานี้ค่าส่งต่างหากนะคะนี่คือราคาผลก็คือราคาผลนะคะ
ไม่ลด
คือสมควรที่จะอยู่ราคานี้เพราะมันทำยากนะพี่เนาะ
ใช่
ใช่ไหมคะต้นพันธุ์ก็แพงแล้ว
ใช่ ต้นพันธุ์ก็ แพง <chuckles>
ต้นพันธุ์ก็แพงแล้วนะคะแล้วยังต้องเดินดูต้องเอาใจใส่หลายๆอย่างนะคะราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนี่ไม่แพงเลยนะคะปีนี้เรานัดกันนะคะขอสักนิดนึงเพราะว่าปีนี้สู้หลายทางนะคะฝนกำลังผสมเกสรฝนมานะคะกลางกุมภาฝนลงนะคะเสียเกสรกันไปตั้งเยอะด้วงเอาไปกินก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นราคาลดไม่ได้นะคะขออยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
หกร้อยห้าสิบ <chuckles>
หกร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะคะใครจะขึ้นตามบอกนะคะอีกคนหนึ่งราคาจะขึ้นตามนะคะขอไปที่หกร้อยห้าสิบนะคะนะคะเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะไม่พอขายได้ยินนะคะหลายๆคนกลัวว่าทุกคนปลูกกันเยอะแล้วนะคะมันจะล้นตลาดจริงๆแล้วยังยังน้อยมากนะคะสถิติของการปลูกแต่ในโลกโซเชียลการกระจายข่าวการพูดคุยจะไปได้ไวดูเหมือนจะเยอะเราก็ต้องมาดูหลักของจริงๆว่าปีหนึ่งปีหนึ่งผลผลิตนะคะออกไม่มากเท่าไหร่นะคะอุปสรรคเนาะพี่เจออุปสรรคอะไรบ้าง
ค่ะ พี่เจอด้วง <chuckles>
พี่เจอด้วง
พี่เจอด้วง แต่พี่ก็ไม่ได้ใช้เคมี
<laughs>
พี่เดินดู
ค่ะ
พี่ พี่ พี่เอาที่ว่าเช้าพี่เดินดูทุกต้น
ค่ะ
เราจะ เราจะมีความสัมผัสว่าตาเราน่ะมันจะรู้ว่าทุกต้นอะไรผิดปกติ
ค่ะ
เราก็เห็นเราก็
นะคะ คือใช้วิธีเดินดู
ใช่ค่ะ
สำรวจตรวจตรา
สำรวจตรวจตา
ค่ะแล้วก็สะอาดมากนะคะเนียนกิ๊กเลยเนี่ยค่ะคือเกษตรกรตัวจริงสิ่งหนึ่งที่จะเห็นนะคะก็คือความเอาใจใส่นะคะความเอาใจใส่ทุกรายละเอียดเป็นตัวอย่างของเกษตรกรหลายๆท่านณจุดนี้นะคะอยู่ตรงไหนคะบอกอีกครั้งหนึ่ง
กลางเมืองอำเภอสุวรรณภูมิเลยค่ะ
ค่ะ
ทางไป สุรินทร์ค่ะ
ค่ะ
เลี้ยวสามแยกสุรินทร์มาประมาณร้อยเมตรก็จะถึงสวนแล้วค่ะ
ค่ะปกติเปิดสวนช่วงไหนคะ
พี่
ผลผลิตจะขายตอนไหน
ปลายมิถุนาค่ะ
ปลายมิถุนานะคะ
ค่ะ
ปลายมิถุนากำหนดวันหรือยังคะ
ไม่ค่ะ <chuckles>
ยังไม่กำหนดวันต้องคอยฟังข่าวต้องติดตามนะคะถ้าเป็นอย่างนี้ต้องติดตามแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เรียนเชิญนะคะถ้าทุกคนอยากจะมาเรียนรู้มาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ได้นะคะ
ยินดีค่ะ
ตรงนี้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
เปิด ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะ ก็จิตอาสานะคะพี่ทับทิมยินดีให้ข้อมูลนะคะให้คำปรึกษาทุกคนถ้าสนใจนะคะอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาชมนะคะลองติดตามดูนะคะเบอร์โทรอะไรคะ
ค่ะ ศูนย์เก้าหกสี่ ศูนย์ห้าห้า หกห้าเก้า ค่ะ
นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการดูแลนะคะพี่ทับทิมดูแลอย่างดีมีอีกจุดหนึ่งตอนนี้กำลังทำการทดลองนะคะจากต้นนี้นะคะต้นนี้คือออกผลผลิตปีแรกนี่คือต้นที่ติดผลปีแรกนะคะติดผลปีแรกหลายๆคนถามว่าติดผลปีแรกจะเอาไว้ไหมจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้นะคะไซส์ขนาดไหนวันนี้เป็นโอกาสดีได้เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะคะถ้าไซส์นี้นะคะไซส์นี้นะคะใหญ่ขนาดนี้ออกปีแรกคุณไว้ได้นะคะทีนี้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าจะเอาไว้ได้ไหมนะคะให้ดูช่อนะคะเวลาเขายืดแขนออกไปยาวความแข็งแรงสมบูรณ์เขายืดไปได้เยอะก็คือเขาพร้อมที่จะดูแลลูกของเขานะคะแต่ถ้าก้านสั้นๆ ข้อข้อคดๆงอๆก็คือเขาไม่สมบูรณ์อันนั้นก็ตัดออกไปนะคะก็อย่าพยายามให้แม่เขาแบกลูกที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าตัวเขาเองไม่สมบูรณ์แล้วเขาไม่สามารถส่งอาหารให้เพราะฉะนั้นเราก็ตัดออกเพราะฉะนั้นเราจะเอาไว้ก็คือช่อที่สมบูรณ์แข็งแรงจริงๆแล้วดูลำต้นที่เขาใหญ่แต่บางทีนะคะต้นออกปีแรกก็จริงแต่ไซส์เล็กมากนะคะอ่าลงปีแรกอย่างอย่างของพี่ทับทิมมีทั้งหมดห้าต้นใช่ไหมคะเอาไว้
ค่ะ
เอาไว้ต้นหนึ่งอีกสามต้นคือแทงช่อออกมาตัดทิ้งเลย
ไม่ ตัดทิ้ง
ก็เป็นการทดลองนะคะทดลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะปีต่อไปมันจะออกผลแบบไหนอีเชื่อว่าปีต่อไปมันจะออกผลเผลอๆเยอะกว่านี้เขาก็จะสะสมเข้าไปในปีต่อไปนะคะก็คือที่สกลนครเรามีตัดทิ้งปีแรกนะคะส่วนนั้นเราตัดทิ้งปีแรกก็ทำตามระบบเป๊ะเลยพอปีที่สองมามากันแบบโหมกระหน่ำเยอะแยะมากมายพอปีสามก็ออกทะลุทะลวงนะคะอันนั้นก็คือที่เราทดลองทีนี้ตัวนี้พี่ทับทิมก็มีทดลองนะคะแต่ถ้าเป็นไซส์นู้นนะคะไซส์นู้น
ใช่ค่ะ
นะคะทางด้านซ้ายมือนะคะ ต้นไซส์นี้เอาไว้ไม่เกิน สามสี่ ช่อ นะคะจะให้ดีเอาไว้แค่สองช่อพอเพราะต้นเขาเล็กเกินไปนะคะแต่ถ้าไซส์นี้ตามสบายเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเลือกไว้ไซส์ขนาดไหนนะคะถ้าออกปีแรกดูไซส์ด้วยนะคะเพราะบางทีเนี่ยเขาอายุมาเยอะแล้วแล้วเขา
ค่ะ
speed นะคะเขามาเติบโตเอาภายนอกได้อย่างรวดเร็วกินอาหารดีรากสมบูรณ์ดีเขาก็ไปได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเขาแทงจั่นมาแล้วเราก็ดูความสมบูรณ์ของต้นและดูความสมบูรณ์ของจั่นนะคะวันนี้พี่มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนเพจ นะคะ
พี่ไม่มี
ลูกค้านิดนึง นะคะพี่ปกติพี่ทับทิมเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วนะคะวันนี้บังคับเอามากๆเลยนะ <laughs> เป็นผู้ฟังที่ดีมาโดยตลอดแต่วันนี้อยากให้ให้แชร์ประสบการณ์นิดนึงนะคะจากการดูแลอ่าต้นอินทผลัมมาเป็นยังไงบ้างคะยากไหม
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ ใช่ ไม่ยากไม่ยากนะถ
ไม่ยากนะคะ
ขอให้ใส่ใจ
ค่ะ
ให้ใส่ใจไม่ยากไม่ยากค่ะ
จริงๆไม่ยากนะคะไม่ยากเลยขอให้ใส่ใจ
ใช่ค่ะ
คือถ้ารักเขาเราจะใส่ใจเองใช่ไหมคะนะคะ
ใช่ค่ะ วันไหนเช้าไม่ได้ไปหาเขาไม่ได้ เย็นก็ต้องหาเขา
ค่ะ
มาดึกขนาดไหนก็ต้องเดินมาดูก่อนถึงจะเข้าบ้านใช่ค่ะ
ดูก่อนว่าเขาจะ <laughs> กลับบ้านดึกๆดื่นๆยังต้องลงมาทักทายก่อนค่อยกลับเข้าบ้านนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะวันนี้ก็แดดร้อนใช้ได้เลยนะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ก็ขอบพระคุณพี่ทับทิมมากนะคะที่ให้โอกาสเข้ามาทำรายการนะคะแล้วก็แชร์ความรู้นะคะแบ่งปันกันจิตอาสานะคะเรามีอะไรดีเราก็มาแบ่งปันกันค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะค่ะแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะกด
ค่ะ ค่ะ
ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วเราจะมีสาระดีๆมาฝากทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ